เรื่องผีผี เรื่องกะลาตาผี ประพันธ์โดย ภูตเพตรา อ่านโดย JANYA LERTPONGTHAI โปรดกดติดตาม Subscribe หรือกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดตอนต่อไป ขอบคุณค่ะ ตอนที่ ยี่สิบสอง ตอน ภูตผีแสดงฤทธิ์ จากที่เคยตั้งสัตย์อธิษฐานเอาไว้ว่าจะขออยู่เป็นคู่สมกับหลวงราชศักดิ์ไปจนกว่าชีวิตจะหาไม่ นวลจิตกลับคำพูดเพราะทนรับต่อความเจ็บปวดและการกระทำของสามีกับภริยาใหม่ไม่ได้ นวลจิตตรอมใจจนแทบไม่อยากมีชีวิตอยู่ นางได้แต่นอนนิ่งๆบนเตียง ไม่ยอมกินอาหาร จะรวยพลอยเป็นทุกข์ไปกับน้องสาวด้วยเช่นกัน น้องนวลจิตกินข้าวสักนิดเถิด วันเต็มๆแล้วนะ ที่น้องพี่ไม่ยอมแตะข้าวเลย ประเดี๋ยวจักล้มเจ็บเอา จะรวยปลอบประโลมให้ญาติผู้น้องรับประทานอาหารที่วางอยู่บนโต๊ะเล็กข้างเตียง ข้าวสวยร้อนๆกับแกงเลียงปลาแห้ง เมื่อก่อนเป็นอาหารที่นวลจิตโปรดปรานและสั่งให้ตุ่มทำทุกสามวัน บัดนี้น้ำแกงอันโอชะไม่เป็นที่พึงใจ แก่หญิงผู้ระทมทุกข์แต่อย่างใด ให้บ่าวเก็บไปเถิด น้องยังไม่หิว นวลจิตกล่าวโดยไม่ยอมมองสำรับอาหาร สร้างความร้อนใจแก่ญาติผู้พี่จนต้องจับข้อมือเล็กขาวผ่องเอาไว้แนบแน่น เป็นอันใดเล่ายายไม่กิน แกงเลียงปลาแห้งเชียวนะ น้องชอบไม่ใช่หรือ น้องบอกว่าไม่อยากกินอันใดอีกแล้ว น้องอยากกลับบ้านไปอยู่กับคุณแม่ พี่จะรวย น้องทนให้นางขี้ครอกคนเถื่อนนั้น มาข่มเหงทุกคนบนเรือนนี้ไม่ได้แล้วนะ ความทุกข์ที่อัดอั้นอยู่ในใจ ระบายออกมาพร้อมกับเสียงสะอื้นร่ำไห้ จะรวยเข้าใจความรู้สึกของน้องดีว่าเป็นเช่นไร นางจึงปราดเข้าหากอดรัดร่างแน่งน้อยเอาไว้ด้วยความเวทนา แววตาดุกร้าวเมื่อนึกถึงความกำแหงของศรีวันเพ็ญบ่าวผู้โชคดีได้ขึ้นแท่นนั่งเป็นภริยาของหลวงราชศักดิ์โดยเขี่ยนวลจิตกระเด็นออกจากตำแหน่งภริยาตกแต่งตามประเพณีไทย พูดไปแล้วพี่ยังแค้นใจไม่หาย ทำไมมันถึงครองใจคุณหลวงได้อย่างง่ายดายนัก ดูสารรูปของมันแล้วไม่ต่างจากผีตายซาก ขอบตาดำลึก กลิ่นกายลึกก็เหม็นเน่า ยังกลับไปนอนทับซากผี น้องก็ยังไม่รู้เลยว่ามันคลองใจคุณหลวงด้วยวิธีใดกันแน่ นวลจิตเองก็อับจนหนทางไม่อาจรับรู้ถึงสาเหตุที่ศรีวันเพ็ญครองใจสามีของตน จรวยครุ่นคิดเพียงชั่วครู่พลันดวงตาสว่างวาบมันก็น่าคิดเหมือนกันนะตั้งแต่มันกลับมาจากบ้านป่า นางคนเถื่อนมันก็เปลี่ยนไปมีหนำซ้ำ ยังห้อยตาผีสีแดงที่คอกับแขนเอาไว้อีกพี่เห็นแล้วยังขนลุกไม่กล้ามองด้วยซ้ำคุณหลวงก็เช่นกันตามใจมันทุกอย่างหรือว่านางคนนี้มันไปทำเสน่ห์ยาแฝดใส่คุณหลวงเข้าแล้วสิ้นคำสันนิษฐานของจรวยจู่ๆเกิดลมพัดวูบเข้ามาอย่างรุนแรงเข้าของภายในห้องปลิวลอยขึ้นจากพื้นเครื่องแก้วลายครามตกหล่นเสียงดังเปรี้ยงปร้างสองหญิงผวากอดกันจนแนบแน่นพี่จรวยเกิดเหตุอันใดทำไมลมถึงพัดเข้ามาในห้องได้ นวลจิตตะโกนถามที่ยังคงพัดหมุนทุกอย่างให้ลอยสูงขึ้นจนติดกับเพดานไม่เว้นแม้แต่จรวยซึ่งไม่อาจต้านพลังลมที่เหนือกฎธรรมชาติถูกดึงขึ้นสูง จนเท้าลอยจากพื้นหญิงไร้คู่กรีดเสียงร้องด้วยความหวาดกลัว น้องนวลจิตช่วยพี่ด้วย คุณพระคุณเจ้าช่วยอีฉันด้วยเถิดนะโมตัสสะภะคะวะโต ด้วยสติที่แน่วแน่จรวยพนมมือขึ้นไหว้ตรงกลางระหว่างอก แล้วสวดมนต์คาถาบูชาพระรัตนตรัย ด้วยน้ำเสียงสม่ำเสมอ เสียงกรีดร้องจากสิ่งที่มองไม่เห็นตัวยังคงดังระงมห้องนวลจิตรู้แล้วว่าเหตุแปรปรวนที่เกิดขึ้นกับตนและญาติผู้พี่อาจจะมีภูตผีร้ายแสดงฤทธิ์กลั่นแกล้งนางจึงนั่งสมาธิแล้วตั้งจิตให้มั่นสวดมนต์ภาวนาอยู่ชั่วครู่ลมหมุนจึงค่อยๆสงบลงพี่คิดเอาไว้ไม่ผิดเลยนางนั่นมันเลี้ยงผีเอาไว้และก็ทำเสน่ห์ใส่คุณหลวงพอเราเอ่ยเรื่องนี้ขึ้นมาก็เกิดเหตุวิปริต โชคดีที่เราสวดมนต์ไล่มันจนทัน จรวยแค้นหนักต่อการกระทำความชั่วของศรีวันเพ็ญเสียงกัดฟันกรอดสร้างความทุกข์ให้แก่นวลจิตไม่น้อยพี่จรวยเราจักทำเช่นลายลือร่างสวยผวาเข้าหาแล้วเกาะแขนนวลสลาวเอาไว้จนแน่น นางกลัวจนทำอะไรไม่ถูก เพราะรู้ฤทธิเดชของสิ่งที่มองไม่เห็นตัวว่าร้ายกาจจนสุดจะทน และรู้ว่าไม่อาจต่อกรจากสิ่งชั่วร้ายที่ซุกซ่อนอยู่ในบ้านได้ จรวยมองน้องสาวด้วยความเป็นห่วง เราต้องระวังตัวนะหาของขลังติดตัวเอาไว้บ้างรวมทั้งบ่าวไพร่ด้วยหากว่าไม่จำเป็นก็อย่าเข้าใกล้นางคนนั้นหากเป็นดั่งที่เราคาดเอาไว้จริงๆน้องเป็นห่วงคุณหลวงเหลือเกิน กินอยู่กับผีสักวันมันอาจจะเล่นงานก็ได้ คนเราก็ต้องเป็นไปตามกรรม หากว่ายังมีบุญวาสนาต่อกัน คุณหลวงก็คงได้ครองอยู่กับน้องพี่ พี่ว่าเราต้องอยู่ที่นี่ คอยช่วยเหลือคุณหลวง อย่าจากเรือนเด็ดขาด แม้ว่าจะคับแค้นใจจากการใช้อำนาจบาตรใหญ่ของศรีวันเพ็ญที่กลั่นแกล้งบ่าวไพร่และตัวเอง จนเจ็บช้ำน้ำใจ แต่จรวยไม่ต้องการให้นวลจิตจากไปจากที่นี่ ให้ปักหลักอยู่ที่เรือนแห่งนี้ คอยดูแลหลวงราชศักดิ์และหาทางแก้ไขให้พ้นจากอำนาจมนต์ดำ นวลจิตมองหน้าญาติผู้พี่แล้วก็ถอนใจดังเฮือก แม่ศรีวันเพ็ญไล่พี่จรวยไปจากเรือนนี้แล้ว น้องคงไม่อยากอยู่ดอก โอ้ย มันทำเราเจ็บเพียงนี้ ยังเรียกมันดังนี้อีกลือ น้ำใจน้องนี่ช่างประเสริฐนัก นวลจิตเอ๋ย พี่ยังคงไม่ไปไหนดอก จากหน้าด้านอยู่ที่นี่ เป็นเพื่อนน้องนี่แหละ ในเมื่อน้องมีสิทธิ์ในเรือนทัดเทียมกับมัน จะให้ใครไป หรือว่าอยู่ก็ได้ เชื่อพี่เถิด อย่าก้าวขาออกไปเด็ดขาด อยู่เป็นขวัญกำลังใจให้แก่บ่าวไพร่เถิด ในเมื่อพี่จรวยต้องการเยี่ยงนั้น น้องคงไม่กล้าขาดดอกเจ้าค่ะ นวลจิตเสียงเศร้า เมื่อเห็นอาการเมินเฉยของหลวงราชศักดิ์ที่แสดงออกมานั้น ช่างเจ็บปวดจนแทบกระอักเลือด ทุกคืนวันมีแต่น้ำตา พรานเบื่ออาหารจนร่างกายซูบผอม ด้วยความตรอมใจ เช่นนั้นน้องก็กินข้าวเสียเถิด จักได้มีแรงสู้กับนางคนเถื่อนนั่น พี่จรวยเจ้าขา น้องตื้อไปหมดแล้ว เอาไปเก็บเถิดเจ้าค่ะ นวลจิตไม่สนใจกลืนอาหาร ร้อนถึงจรวย ต้องจับป้อนเสียเอง น้องต้องกิน หากว่าอยากมีชีวิตดูคุณหลวง อย่ายอมแพ้มันเด็ดขาด ต้องทำให้มันรู้ว่า แม้คุณหลวงไม่สนใจ แต่เราก็อยู่ได้อย่างมีความสุข กินเสียเถิดนะ คำสองคำก็ยังดี เมื่อข้าวกับแกงจ่อติดปากเช่นนั้น นวลจิตไม่อาจทรมานสังขารของตัวเองได้อีกต่อไป จำใจกลืนลงคอ แล้วเคี้ยวอย่างช้าๆ แต่รู้สึกเหมือนว่าขย้อนในท้อง ทำท่าโก่งคออาเจียน จรวยจึงรีบส่งขันน้ำให้ดื่มโดยเร็ว ดื่มน้ำเสียก่อนนะ แล้วจักรู้สึกดีขึ้น พอเถิดพี่จรวย น้องไม่หิว หากกลืนร่วงลงคอ คงจักคายของเก่าออกมา วางข้าวไว้ตรงนี้แหละ หากว่าหิว น้องจักตักกินเอง ความท้อแท้ที่เกิดขึ้น ทำให้นวลจิตหมดสิ้นเรี่ยวแรง ทิ้งศีรษะลงกับหมอน แล้วนอนเงียบไม่พูดสิ่งใด นอกจากหลับตาพิมพ์ จรวยถอนใจด้วยความเวทนา จึงคลี่ผ้าแพรเนื้อดี ขึ้นมาคลุมเสมออก ภายในใจเครียดแค้น ต่อศรีวันเพ็ญ ที่ทำให้น้องสาวทนทุกข์ทรมาน ต่อการถูกพรากสามีออกไปจากอก สักวันกรรมจักตามสนองคนใจชั่ว เยี่ยงนางคนนี้ พี่ขอสาปแช่งให้มันมีอันเป็นไปอยู่ด้วยความทุกข์ทรมาน แล้วหาความสุขในชีวิตไม่ได้อีกเลย จรวยเกียรติชังศรีวันเพ็ญจนถึงขั้นสาปแช่งให้มีอันเป็นไป เพราะเชื่อว่าใครกระทำสิ่งใดมักจะได้สิ่งนั้นตอบแทน ไม่ช้าก็เร็ว บ่าวหญิงชายต่างพากันชะเง้อแลมองใบหน้ายับเยินของจันด้วยความเวทนาต่อบาดแผลที่ถูกกระทำจากน้ำมือของหญิงใจร้าย ซึ่งก็สร้างความหวาดกลัวให้แก่ทุกคน ใจคอมันเหี้ยมโหดผิดมนุษย์นัก นรกส่งมาเกิดหรือไร น้อยซึ่งนั่งอยู่ปลายเท้าของจันเค้นเสียงด้วยความเครียดแค้นต่อศรีวันเพ็ญที่ใช้กำลังตบตีตามอารมณ์ทำให้บ่าวในเรือนพากันหวาดกลัวจนแทบไม่กล้าเข้าไปรับใช้ เกรงว่าถ้าทำไม่ถูกใจเคราะห์กรรมจะตามมาโดยไม่รู้ตัว และทุกครั้งที่ถูกเรียกตัวบรรดาบ่าวไพร่ต่างพากันหวาดผวา เอ็งก็อย่าอึงไปประเดี๋ยวคุณเธอได้ยินเข้าจักถูกโบยหนักข้าก็ขี้เกียจต้มยากรอกปากว่ะป้าตุ่มเตือนด้วยความหวังดีเกรงว่าศรีวันเพ็ญได้ยินแล้วจะได้รับบาดเจ็บซึ่งก็เป็นที่รู้กันว่าตั้งแต่นางได้รับการแต่งตั้งให้เป็นเมียเทียบเท่ากับนวลจิต นอกจากจะเหิมเกริมแล้วนางผู้นั้นก็ใช้ความรุนแรงปกครองบ่าวไพร่ให้ได้รับความเจ็บปวดโดยทั่วทั่วหน้าโดยเฉพาะผู้ที่สร้างรอยแค้นเอาไว้ให้มักจะโดนหนักกว่าใคร ฉันเจ็บใจนี่นาคิดดูตั้งแต่ขึ้นนั่งตั่งเคียงคู่กับคุณหลวงอย่าว่าแต่คุณนวลจิตเลยที่เข้าใกล้คุณหลวงไม่ได้ฉันกับนางจันก็ถูกกดอยู่แต่ในครัวไม่มีโอกาสได้เข้าไปรับใช้คุณหลวงแม้แต่นิดเดียว น้อยเมียบ่าวอันดับหนึ่ง นางคับแค้นใจจนต้องหลั่งน้ำตาออกมาเพื่อนบ่าวด้วยกันก็ต้องช่วยปลอบโยนให้คลายความเศร้าเมื่อเห็นนางสะอื้นร่ำไห้จนต้องยกชายผ้าซับน้ำตาให้เหือดแห้งพี่น้อยเราก็ต้องทนเห็นแก่คุณนวลจิตนะพี่เธอก็ถูกนางมารนั่นทำร้ายน้ำใจเจ็บปวดไม่ต่างจากพี่ดอกจ้า บ่าวร่างอ้วนพยายามปลอบใจให้น้อยคลายจากความเศร้าแต่น้อยแค้นใจที่ไม่อาจทำอะไรศรีวันเพ็ญได้เพราะเป็นคนโปรดของหลวงราชศักดิ์ใครแตะต้องไม่ได้เพื่อความปลอดภัยของตัวเองจึงจำต้องห่างจากหญิงใจร้ายให้ไกลที่สุดข้ายังทำใจไม่ได้ดอกนางอ้วนเห็นหน้ามันแล้วก็เจ็บใจนักอยากรู้ว่ามันทำอันใดให้คุณหลวงถึงได้หลงในตัวมันนัก ว่าก็ว่าเถิดนะพวกเอง เห็นเหมือนข้าหรือไม่ เห็นอันใดหรือพี่น้อย อ้วนขยับประชิดจนขาแทบจะเกยติดกัน ความอยากรู้ใช่มีแค่อ้วนเพียงคนเดียว บ่าวชายหญิงต่างพากันขยับล้อมวงเข้ามาจนหัวชนกัน ตุ่มเห็นดังนั้นถึงกับออกปากไล่ เฮ้ย หลบห่างๆไปหน่อย ประเดี๋ยวนางจันไม่มีอากาศหายใจ สิ้นลมไปจริงๆดอก ตุ่มส่งเสียงไล่แล้วเอาลูกประคบสมุนไพรอังกับไอน้ำร้อน จากนั้นประทับลงไปตามรอยแตกบนใบหน้าของจันด้วยความเวทนา นางไม่ใส่ใจต่ออาการอยากได้ใคร่รู้ ของบ่าวที่เรียงรายอยู่รอบตัว พี่น้อยเล่าต่อเถิด พวกฉันใคร่รู้ อ้วนยังคงเซ้าซี้น้อย ว่าเห็นสิ่งผิดปกติอันใดในตัวศรีวันเพ็ญ ผู้เล่าจึงกวาดตามองไปรอบๆตัว ให้แน่ใจว่าคนที่กำลังพาดพิงถึงไม่ได้อยู่ใกล้ในบริเวณนี้ ตั้งแต่มันกลับมาจากบ้านป่า ข้าเห็นว่าขอบตามันคล้ำจนน่ากลัว เหมือนคนไม่ได้หลับไม่ได้นอน กลิ่นตัวมันอีก เหม็นยังกับซากศพผี หรือว่านางนี่มันเลี้ยงผีเอาไว้ ทำให้คุณหลวงท่านหลง ก็ไม่รู้เหมือนกันนะพวกเอง เสียงของบ่าวช่างสังเกต พร้อมกับเสียงฮือดังขึ้น ตามด้วยการขยับล้อมกรอบ เข้าหาน้อยด้วยความกลัว แม้แต่ตุ่มเองก็ยังวางมือจากการใช้ลูกประคบให้จันหันมารวมตัวกับบ่าวคนอื่นๆ ข้าก็คิดว่าเรือนคุณหลวง มีเรื่องแปลกๆเช่นกันว่ะ พอตะวันตกดิน เสียงหมาเห่าหอน ราวกับเห็นผี หรือว่ามันพาผีมาอยู่ด้วย โอ้ย ดูสิ พูดแค่นี้ ขนข้าลุกไปทั้งตัวเลย ชักไม่ดีแล้วเว้ยพวกเอง ตุ่มยกฝ่ามือลูบขนที่ลุกฮือบนแขนไปมา เสียงบ่าวผู้ชายพากันบอกว่าจะต้องไปหาของดีมาไว้ป้องกันตัว กลัวว่าผีร้ายจะเล่นงานจนถึงแก่ชีวิต แล้วช่วยกันจับตาดูศรีวันเพ็ญว่ามีสิ่งปกติอะไรเกิดขึ้น จะได้ช่วยกันแก้ไขได้ทันท่วงที เรื่องนี้จันซึ่งนอนหลับตานิ่งรับรู้ทุกอย่าง แต่ไม่สามารถลืมตาได้ ในใจของนางแค้นเคือง อยากจะแก้แค้นศรีวันเพ็ญกลับคืนไปบ้าง เพียงแต่รอโอกาสเท่านั้น เสียงหมาหอนใกล้เข้ามา แล้วหยุดอยู่หน้าเรือน เหมือนว่าเห็นอะไรบางอย่างที่น่ากลัว ชั่วครู่หนึ่ง เสียงลมพัดอู้มาแต่ไกล ตามด้วยเสียงกรีดร้องโหยหวน ของใครบางคนที่ได้รับเจ็บปวดอย่างแสนสาหัส บ่าวไพร่ในเรือน พากันมุดหัวคลุมโปงด้วยความกลัว ไม่กล้าโผล่ออกมาดูว่าเกิดอะไรขึ้น หากว่ามีคนใจกล้าแอบดู คงต้องขนหัวลุกตั้ง ตรงชานเรือนกว้าง ที่เชื่อมเรือนแต่ละหลังนั้น มีเงาวูบวาบ เหมือนคนเดินในสภาพพิกลพิการ แขนขาขาดหาย บางร่างสูงชะลูดจนหัวแทบติดหน้าจัว สิ่งที่น่ากลัวจนเขย่าวขวัญสั่นประสาทก็คือเงาคนท้องใหญ่อุ้ยอ้าย ระเห็จขึ้นไปนั่งบนหลังคาเสียงเฮกล่อมลูกดังโหยหวนกังวานผสานกับสายลมที่กรรโชกแรงยิ่งขึ้นจนกิ่งไม้ครูดปัดไปมา ตามแผ่นกระเบื้องเสียงต่างๆเหล่านั้นเสียดแทงเข้าไปในอกทำให้ทุกคนบนเรือนเกิดอาการหวาดผวาจนแทบจะเป็นโรคประสาทเพราะความกลัว ศรีวันเพ็ญนอนลืมตาโพงด้วยความทุกข์ทรมานเพราะไม่กล้าหลับตาลงพอเคลิ้มเคลิ้มก็ต้องสะดุ้งต่อเหล่าผีร้ายที่พากันลุมฮือเข้ามาทำร้าย นางต้องเบิกตากว้างฝืนอาการง่วงเอาไว้และข้างๆกันหลวงราชศักดิ์นอนหลับด้วยความอ่อนเพลีย หลังจากแสวงหาความสำราญ จากเรือนร่างที่เต็มไปด้วยกลิ่นเน่าสาบสางของเธอเสียงกรนเบาๆเล็ดลอดออกจากปากชายชาติทหารรบกวนอารมณ์นางไม่น้อยร่างบางจึงลุกขึ้นมองด้วยความไม่พอใจ ไอ้พวกผีห่าจันไรจ้องเล่นงานข้านักลือไม่มีทางเสียละหน่อยแน่มันท้าทายส่งเสียงตรงนอกชานเรือนนั่นเห็นทีว่าต้องกำราบให้รู้เจ็บเสียบ้างไอ้คุณหลวงนี่ก็ช่างกะไรกลนยังกับเสียงหม้อข้าวเดือดข้าทนไม่ไหวแล้วโว้ยรุนร่างผอมเกร็งลุกจากที่นอนแล้วเดินตัวแข็งๆไปที่นอกชานท่ามกลางเสียงหมาเห่าหอน และเงาวูบวาบของผีร้ายบางเงาถลันดักหน้าดักหลังหวังว่าจะทำให้กลัวแต่ตรงกันข้ามกลับสร้างความแค้นเคืองให้แก่ศรีวันเพ็ญจนแทบคลั่งไอ้ผีนรกไม่ต้องมาหลอกข้าดอกข้ารู้จักกลัวพวกเองนั่นแหละจะต้องหลบเข้ามาสิงอยู่ในสร้อยของข้าบัดเดี๋ยวนี้ศรีวันเพ็ญตวาดออกไปด้วยความโกรธแต่เหล่าผีทั้งหลายยังคงกระโจนโลดแล่นไปมาผีตายทั้งกลมผู้มีความเครียดแค้นต่ออาจารย์ขนอมที่เคยบอกว่าจะปลดปล่อยดวงวิญญาณของมันให้เป็นอิสระทว่ากลับถูกจองจำเอาไว้ในกะลาตาผีจนทำให้มันเจ็บปวดจ้องจะเล่นงานอาจารย์ขนอมและศรีวันเพ็ญตลอดเวลาด้วยความข้างแค้นทำให้ไม่ได้ไปผุดไปเกิดมันจึงกระโดดลงจากหลังคาเรือน แล้วยืนประจันตรงหน้าของบ่าวผู้มักใหญ่ใฝ่สูง ฮือฮือ มันส่งเสียงครางพลางจ้องหน้าศรีวันเพ็ญด้วยดวงตาที่แดงก่ำริมฝีปากแตกระแหงพเยออ้าพเยอพยาบจนเห็นฟันซี่โตๆทั้งห่างและหักหลอต่อให้เองแหกท้องแล้วควักลูกออกมาโยนเล่นข้าก็ไม่กลัวดอกหากเองไม่เชื่อแล้วก็เตรียมตัวรับกับความเจ็บปวดได้แล้วนางผีท้องโต น้ำเสียงกราดเกรี้ยวเต็มไปด้วยความโกรธขึ้นจนสุดระงับเอาไว้ได้แต่ผีตายทั้งกลมกับบรรดาผีร้ายยังคงแสดงฤทธิ์หลอกหลอนเช่นเดิมศรีวันเพ็ญจึงยกมือพนมขึ้นและท่องคาถาสะกดผีจนเกิดเสียงดังงึมงำชั่วครู่เดียวเสียงกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดก็ดังระงมไปจนทั่วทุกอนูอากาศ โอ๊ยเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดดังขึ้นจากเงาที่เห็นกระจัดกระจายไปทั่วเรือนแต่ละเสียงเต็มไปด้วยความเจ็บปวดอย่างสุดแสนทรมานทว่าชั่วเวลาไม่นานเงาผีทั้งหมดได้รวมเป็นหนึ่งเดียวแล้วกระโจนวูบหายเข้าไปในสร้อยคอและสร้อยข้อมือศรีวันเพ็ญยิ้มชอบใจที่ปราบผีด้วยมนต์ดำอันเข้มขลังให้รู้เสียบ้างว่าข้าเป็นนายของพวกเอง